สยามพารากอนสร้างปรากฏการณ์สุดอลังการเปิด NEXTOPIA เมืองต้นแบบแห่งโลกอนาคตสู่ความยั่งยืน สุดอลังการแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จะพาทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์โลกแห่งอนาคตกันค่ะ โดยสยามพารากอนสร้างปรากฏการณ์ครั้งแรกในโลก ในการเปิด NEXTOPIA เมืองต้นแบบแห่งโลกอนาคต โดยได้ร่วมกับพันธมิตรระดับโลกที่เปิดให้ทุกคนมา Join us in the making of a better world ภายในงาน Grand Opening มีการเปิดตัวโชว์โลกอนาคตผ่านกราฟิกสุดล้ำ แสงสีเสียงและสื่อผสมผสาน สื่อถึงการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ภายในงานได้ศิลปินระดับโลกที่สร้างสรรค์ดนตรีด้วยอุปกรณ์จากของเหลือใช้และขยะรีไซเคิล NEXTOPIA ตั้งอยู่บนพื้นที่ 15,000 ตารางเมตร บริเวณชั้น 5 และ 5A สยามพารากอน พร้อมที่จะ showcase นวัตกรรมความยั่งยืนด้วยสถาปัตยกรรมที่ออกแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พื้นที่กิจกรรมรักโลก ร้านค้าและร้านอาหารที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับความ sustainability โดยมี Ecotopia เมืองคนรักโลก นอกจากนี้สายดื่มสายกิน NEXTOPIA ได้คัดสรรร้านอาหารคาเฟ่ที่มีความ sustainability มาให้ได้เลือกกันค่ะ พลาดไม่ได้ค่ะ ที่จะมาเปิดโลกแห่งอนาคตสู่ความยั่งยืน สัมผัสประสบการณ์มิติใหม่ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาใส่ใจโลกใบนี้ให้มากขึ้นที่ NEXTOPIA ชั้น 5 สยามพารากอนค่ะ